โยมบอกว่าบอกให้โยมทำใจทำใจ ทำใจนี่มันทำกันได้จริงๆหรือพระอาจารย์ ก็บอกว่ามันก็ต้องทำนั่นแหละ ทำสะพานยังทำได้เลยค่อยๆสะสมไม้ไปทีละชิ้นสร้างสะพานตอกตะปูเดี๋ยวก็เสร็จทำรถยังทำได้เลยเอาชิ้นเล็กชิ้นน้อยมาประกอบกันจนกระทั่งเป็นรถแล้วก็วิ่งได้ทำอะไรก็ยังทำได้เลย ทำไมทำใจจะทำไม่ได้ทำใจให้ยอมรับยอมรับว่าไอ้ที่มากระทบกับเราทั้งดีและทั้งไม่ดีดีก็อย่าไปเหลิงหลงใจถูกหวยถูกลอตเตอรี่ได้รางวัลใหญ่มาก็บริหารจัดการใช้ให้ถูกส่วนถูกสูตรไปก็จะได้มีเงินเก็บไว้ใช้ได้นานๆเสียใจด้วยเรื่องอะไรที่มันต้องจากเราไปทั้งๆที่เราไม่อยากให้จากก็ทำใจทำใจคือฝึกใจเก็บสะสมความเข้าใจทีละเล็กทีละน้อยเริ่มจากของเล็กๆที่อยู่ใกล้ๆตัวเราเราอยากได้อะไรแต่ก็ไม่ได้สมใจเนี่ยมันก็เป็นลักษณะของการที่ทำให้เราได้เรียนรู้ว่าสิ่งเล็กๆเราเคยเสียเสียก็รู้สึกว่าไม่มีอะไรอยู่กับเราเมื่อเราฝึกบ่อยๆมากๆเข้าวันหนึ่งวันใดต้องเสียสิ่งของใหญ่ๆ ก็ทำให้เราได้รับการฝึกมาดีทำใจเก็บสะสมความเข้าใจไปทีละน้อยๆวันหนึ่งจะต้องได้ใช้กันแน่นอนไม่ช้าก็เร็วเพราะเราทุกคนเกิดมาต้องมีการพลัดพรากเป็นธรรมดาอยู่อย่างนั้น ทำใจมันทำได้จริงๆหรือพระอาจารย์ ก็ต้องฝึกทำถ้าไม่ทำ แล้วใครจะมาช่วยเราทำ ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ